มาแล้วค่ะ วันนี้จะพามาดูเมล็ดของน้องทานตะวันแคระนะคะที่เห็นนี้ได้ทำการโรยกลีบไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
น้อง
ส่วนน้องดอกเล็กๆนี้ก็เพิ่งจะแห้งไปเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเขี่ยส่วนเกินของเขาออกนะคะ ที่เห็นนี้ที่เขี่ยๆออกนี้นะคะ จะเป็นขั้วของเมล็ดของเขานะคะ ก็คือเกสรของเขานั่นเองค่ะพอเคลียร์ทุกอย่างออกหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดเขากันนะคะ ว่าจะสามารถนำไปเพาะต่อได้หรือเปล่าเมล็ดเขาค่อนข้างจะเล็กมากๆนะคะ ก็จะมีความสีขาวนะคะ อันนี้แขก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าต้องปล่อยให้เขาอยู่ต้นนานกว่านี้หรือเปล่า แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเราอะเนาะ น้องแห้งแล้วก็เลยรีบตัดเลยค่ะ แห้งในที่นี้นะคะ ไม่ใช่เมล็ดของเขาแห้งนะคะ ก็คือกลีบดอกของเขาแห้งค่ะนี่ค่ะเมล็ดที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เอ๊ะมองมองดูเขามีความสีขาวเหมือนเขาจะอ่อนอยู่หรือเปล่าคะทุกคน บีบดูก็เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะคะ เหมือนน้องจะฝ่อค่ะ ใครที่มีความรู้ช่วยตอบหน่อยค่ะ ว่าเมล็ดของน้องสามารถนำไปเพาะพันธุ์อีกได้หรือเปล่า แล้วต้องทำยังไงกันบ้างคะ
ส่วน
ต้นนี้ดอกนี้ของแคน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์นะคะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูเมล็ดข้างในของเขานะคะ ว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเด็ดเอาเมล็ดใหม่มาดูกันตรงนี้เลยแล้วกันค่ะแกะกันให้ดูแบบนี้เลยว่าข้างในเขามีอะไรหรือเปล่า มีเมล็ดไหม อันนี้เป็นเปลือกเมล็ดของเขานะคะ พอแกะออกแล้วข้างในจะเป็นยังไง นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ได้ มีแค่นั้นจริงๆค่ะทุกคน น้องคือฝ่อมาก แทบจะไม่มีเมล็ดเลยค่ะ ที่จริงเข้าใจว่าที่จับอยู่นั่นคือเมล็ดของเขานะคะ นั่นมันคือเปลือกของเขาค่ะ จำได้ว่าเคยกินเม็ดทานตะวันนะคะ มันต้องปอกเปลือกก่อนแล้วเขาจะมีเมล็ดข้างในของเขาอีกทีนึง ซึ่งนั่นก็แปลว่าโบเบนะคะ ไม่สามารถที่จะนำมาเพาะได้ค่ะ ส่วนเมื่อกี้ก็คือดอกน้องนะคะ ที่ให้ดูตอนคลิปแรกนะคะ ที่น้องกำลังตุมๆอยู่ตอนนี้บานแฉ่งแล้วค่ะ อ่า แล้วมีเพิ่มมาอีกดอกนึงนะคะ ตุ่มดอกติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นเล็กๆแต่ดอกคือเยอะมาก ดอกเขาไม่ใหญ่นะคะทุกคน ดอกเล็กๆประมาณนี้ค่ะ แขก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าสมมุติดอกเขาหลุดออกไปทั้งหมดแล้ว เขาจะขึ้นดอกอีกหรือเปล่า แล้วทุกคนคิดว่ายังไงคะ เราควรจะตัดน้องออกแบบนี้เลยไหม หรือว่าปล่อยให้เขาร่วงโรยบนต้นของเขาแบบนั้นได้เลยค่ะ